ครับผมมาดูโครงนี้ราคาแบบเสียวๆเลยนะครับ เปิดออกมานี่ก็จะมีลุ้นเลยนะ แถม body ให้สองใบนะฮะ นี่ฮะเห็นไหม ค่าจะส่งออกเองนะครับ แต่โครงผมบอกว่ามันคุ้มสุดๆแล้วนะครับ อ่า เปิดโครงออกมาก็จะมีดิฟกลางนะครับ เห็นไหม เป็น cnc นะครับ เหมือนเบิกใหม่เลยนะฮะ จะมีวิงหลังมีกันยกของ เจ แอล บี ให้นะครับ มีสปริงแต่งให้หน้าหลังแปลงดุม สิบเจ็ด ให้แล้ว แต่ไม่ถาวรนะ สิบสอง ออก สิบเจ็ด ดุมด้านในจะเป็นอลูมิเนียมสีเงินนะครับ ยื่น เก้าจุดห้า มิลลิเมตรนะ มีชักเลี้ยวอลูมิเนียมให้นะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ เฟืองเหล็กก็จะประมาณนี้นะครับ ลื่นๆนะครับ โครงลื่นๆนะครับ ไล่เจาะเนียนๆนะครับ ผมทำไปกับมือนะครับ แล้วก็น็อตแหวนจะเป็นสีม่วงทั้งลำนะครับ ชุดม่วงนะครับ ดุมก็จะเป็นสีม่วงนะครับ แต่ลูกค้าเอาสีเงินมาใส่เพราะว่าน็อตน่าจะหายนะ มาดูด้านล่างกันก็จะเจาะแบบเนียนๆนะครับ ไม่ได้พุนนะครับ เจาะรูเดียวนะครับ ไม่ได้เยื้อง ไม่ได้เป็นเลขแปดนะครับ โอเคครับ โครงนี้ขายอยู่ สามพันเก้าร้อย นะครับ ค่าจัดส่งออกเองนะครับ ใครได้ไปก็เล่นแบบ นานๆจบๆเนียนๆเลยนะครับ มีปีกนกบนลาวาให้ด้วยนะหน้าหลัง สนใจทักมานะครับ สามพันเก้าร้อย บาท ขอบคุณมากครับ